รบกวนถามน้องใบเฟิร์นนะคะประสบการณ์หลังจากที่เราได้ทดลองใช้ตัว Huawei Watch จี ที เนี่ยค่ะ เรารู้สึกยังไงบ้าง
ชอบค่ะประทับใจมากๆอย่างที่เฟิร์นบอกไปบนเวทีว่าเหมือนเฟิร์นมีผู้ช่วยที่รู้ใจค่ะก็ตั้งแต่ตื่นนอนเลยกิจกรรมต่างๆการออกกำลังกายความเครียดหรือว่าการ tracking การนอนของเราว่าจริงๆแล้วนอนพอไหมนอนดีแค่ไหนก็ Huawei Watch GT หก Series นี่ก็ช่วยเฟิร์นได้เยอะค่ะ
ค่ะ พอลองใช้แล้วเราชอบฟีเจอร์อะไรมากที่สุดคะ
ชอบทุกอันเลยค่ะเลือกไม่ได้จริงๆดีหลายอย่างค่ะเฟิร์นรู้สึกว่าที่มันที่ตอนนี้เฟิร์นตื่นเต้นที่สุดคือการออกกำลังกายมากกว่าหนึ่งร้อยโหมดเนาะมันทำให้เราอยาก explore ลองอะไรใหม่ๆอีกหลายอย่างเลยค่ะจริงๆชอบเรื่องการนอนและเรื่องความเครียดด้วยเพราะว่ามันใกล้ตัวที่สุด
ถ้าให้เลือกหนึ่งอัน
ทำไมต้องเลือกคะในเมื่อเรามีทั้งอัน
โอเค ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เอาต้องต้องการเอาเรื่องงานอีกไหมครับ
แล้วแต่ได้
ค่ะแล้วที่
ไม่ต้องแล้วอ่ะเอาเฟิร์นจ๋า
จ้ะ
สามสิบสามปียังไงคะ
โอ้โห
โอ้ย เลขเบิ้ลเลขสวยมากเลยนะ
เบิ้ลนะดิ
เออ
อยู่สนามบินเบิ้ลเลยค่ะกลับมาไม่ทันก็เพื่อนๆแกคงมาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่บ้านแล้วเขาก็คงจัดดอกมงดอกไม้อะไรกันแต่หนูไม่ได้กลับบ้านค่ะให้เรียกว่าตกเครื่องก็ได้แต่จริงๆยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลยนะคะตกก่อน
เป็นไงบ้างสำหรับวันเกิดปีนี้ปีนี้สำหรับเฟิร์นในอายุเลขสามสองตัวเนาะ
เออน่าน่ารักค่ะก็เป็นเป็นดีใจที่เพื่อนๆไม่แบบเย้ยวๆเหมือนปีที่แล้วเพราะว่าปวดกระดงกระดูกไปหมดแล้วปีนี้ก็เป็นการแบบนั่งคุยที่บ้านเฮฮาแล้วก็มีเค้กน่ารักน่ารักแต่ว่าปีนี้เค้กทุกก้อนก็จะเป็นรูปหมาหมดเลยค่ะ
เออเนี่ยนะ
แล้วปีนี้ให้ของขวัญตัวเองยังไงบ้างพี่เฟิร์นมีอะไรให้ตัวเองไหมในวัยนี้
ไม่มีเลยนะคะใช่ใช่ก็หนูหนูไม่ค่อยอยากได้อะไรแหละค่ะก็เลยรวมๆก็
อ่า
happy เพื่อนๆก็มีทั้งเค้กทั้งของขวัญดอกมงดอกไม้อะไรเงี้ยพอพอแล้วค่ะ
ระวางเป้ายังไงบ้างเฟิร์นหลังจากนี้แล้วพอเออการเดินทางของของตัวเรามา
ไม่เคยมีเลยอะเป้าเออ
จริงไม่เคยตั้งเป้าเลยเหรอคิดว่าเอาปีหน้าเราจะยังไงดี
นั่นน่ะสิคะหนูหนูไม่มีหนูมีแค่แบบโอเคทำงานที่รับไว้ให้ราบรื่นอยากให้ผลงานดีอะไรเงี้ยมันมีแค่นั้นเองค่ะหนูว่าตกคำรอบตอบคำถามรอบนี้ตลอดหนูไม่เคยตั้งเป้าอะไรได้เลยค่ะ
จริงเหรอคุณพ่อว่าไงบ้าง
คุณพ่อเหรอคะคุณพ่อก็ happy นะคะ
เออเขาให้เขาอวยพรยังไงเขาให้วันเกิดยังไงเออ
เขาอวยพรให้มีความสุขให้งานประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยคุณพ่อก็ทำเค้กให้อันนึงคุณแม่ก็ทำเค้กให้อันนึงเป็นแบบ
จริงเหรอ
เค้กข้าวคลุกกะปิค่ะแล้วแยกกัน
เออเขาทำเขาลงมือทำด้วยตัวเองเลยเหรอคุณ
คุณพ่อน่าจะสั่งค่ะแต่คุณแม่น่าจะทำเอง
อ๋อ ตัวเองเป็นไงบ้างพอเอออ่าพ่อแม่ให้ความให้ให้หมายถึงว่าให้ความใส่ใจเราขนาดนี้เลย
เขาเออขอบคุณเขาเสมออะค่ะเหมือนว่าทุกปีเขาก็จะแบบให้แต่ละอย่างเราเนาะก็เป็นเค้กคนละแบบอะไรเงี้ยแต่มันก็มันเรียบง่ายแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะก็เป็นความความพิเศษที่เรียบง่าย
แล้วกับปีนี้งานเป็นยังไงบ้างคะพี่เฟิร์น
อะไรนะ
กับปีนี้งานเป็นยังไงบ้าง
งาน
งานฮฤหันค่ะฮฤโหดก็ออกกองอย่างมหากาพย์ค่ะไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ ค่อนข้างแน่นค่ะ
อืม
ละครก็แน่นใช่ไหมคะ
แน่น
ซึ่งยังรับอีกได้
อย่างช่วงนี้แบบ
อะไรนะ
ซึ่งยังรับรับอีกได้
รับอีกในอีกปีครึ่งข้างหน้าได้ค่ะ
เออ จริงนะ
อย่างช่วงนี้
คิวยาวเป็นปีเลยเหรอเฟิร์น
จริงๆค่ะเหมือนคนที่เฟิร์นพูดไว้ตั้งนานว่าเฟิร์นรับไว้นานแล้ว ตอนนี้กำลังทยอยเร่งถ่ายอยู่ปิดไปหนึ่งกำลังถ่ายอีกหนึ่งกำลังจะเปิดอีกหนึ่ง
เออ
ประมาณนี้ค่ะ
อ่า
อย่างช่วงนี้เทรนด์ในวงการบันเทิงมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยแบบหลายๆคนก็มารับยูริอะไรอย่างเงี้ยเราอยากอยากจะลองเล่นไหมพี่เฟิร์นยูริอย่างเงี้ยจับ
เฟิร์น
มีเสนอเข้ามาหรือ
คู่กับใครอะไร
เออ
ยัง
เงี้ย
จี แอล อ่ะ
อืม
ตอนนี้เฟิร์นไม่ติดเลยค่ะเฟิร์นเล่นอะไรก็ได้ แต่ว่าให้คิวตรงเนี้ยรอดพ้นไปก่อนแล้วจะอะไรก็ได้เลยค่ะเฟิร์นยินดีอย่างยิ่ง
เราไปก่อน เออ
ถ้าเกิดว่าเล่นอย่างเงี้ยอยากอยากลองจับคู่กับใครอ่ะในวงการ
อุ้ยใครก็ได้ค่ะจริงลองดูที่เขาคิวว่างพร้อมเราดีกว่า
ที่เราไม่ติด
เออเฟิร์นเคลียร์คิวยังไงก่อนดีกว่านี้เพราะมันรับ
เฟิร์นยังเคลียร์คิวไม่ได้เลยค่ะ ตอนเนี้ยปัญหาของเฟิร์นก็คือ เฟิร์นพยายามทำทุกอย่างคือพยายามรับทีละเรื่องอะค่ะมันก็เลยแบบค่อนข้าง
อ่า
ไหลไปยาว
อ่ะ
เออ
ไม่อยากถ่ายซ้อน
แล้วช่องช่องเวลาส่วนตัวของเราเองพอจะเหลืออีกบ้างไหม
หมาเอาไปค่ะ
โอ้โห
เรื่องราวเป็นเช่นนั้น
อืม นอกจากเรื่องงานแล้วมีเวลาส่วนตัวอย่างอื่นไหมไม่มันเรื่องเรื่องเราเล่นกับน้องหมา
ช้อปปิ้ง
ไม่ช้อปปิ้งด้วยค่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เก็บเงิน
ท่องเที่ยว
เออเก็บเงิน
ท่องเที่ยวก็จะมีปลายปีที่จะได้ล็อกไว้ทุกปีปีใหม่ที่หนูจะได้หนีไปประมาณแบบสักสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็จะกลับมา มีเท่านั้นเลยค่ะ ที่เหลือก็คือออกกองแล้วก็เล่นกับหมา เพื่อนก็จะแบบแวะมาเจอที่บ้านช่วงเวลาแบบหัวค่ำแล้วก็จะกลับเร็วเพราะหนูนอนเร็ว
อืม
จะได้เจอกันประมาณนั้น
เพื่อนเพื่อนมีแบบทวงเหรอเพื่อนไปข้างนอกไปเที่ยวกันไปไปแฮงไปปาร์ตี้กันบ้าง
เพื่อน ชวนจนเลิกชวนแล้วค่ะ เพราะว่าหนูนอนเร็วจริงๆนางก็จะมาเล่นที่บ้านก่อนช่วงเวลาหนูอาบน้ำแล้วพอหนูอาบน้ำเขาจะรู้แล้วว่าเขาต้องกลับหนูจะนอน
เออ
แต่งงาน
อุ๊ยเอาที่ไหนมาแต่งล่ะ
อ้าวนี่มาแรงมาก
เออพูดช็อกเลยเนี่ย
นี่ข้ามขั้นเลยนะเขาไม่ให้มีแฟนเขาแต่ง
เออ
หรือไงต้องสาธุอย่างเงี้ยนะ
เลย
ตั้งเป้าแต่งงานยังไง
ในวันหนึ่ง ตั้งเป้า
เออ
เออ
แต่งงานยี่สิบห้าค่ะ
โอ้โห
เออ
หลุดหลุด
ปัจจุบันสาม
ซึ่งไม่ได้
โผ
สาม
แต่งแล้วผ่านไปแล้ว
หลุดโผมาแล้ว
เออ เออ
เราได้ไปเช็คไอ้คอมเมนต์ message บางอย่างที่แบบว่าผู้ชายทักมาบ้าง
เออ
เออดีเอ็ม
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เออ
เออ
ไม่ได้เช็คแล้ว
ดีเอ็มอ่ะเปิดดูเปิดยังเปิดยัง
เคยเปิดแล้ว
เดี๋ยวเออมาแบบแปลก
ไม่ไหวค่ะใช่
ไม่ไหวคือ
ๆไม่
ไม่ไหวคือก็ยังพูดคำเดิมว่าพูดตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
เออ เออ เออ
เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยอะไม่เชื่อ
อ่า อ๋อ
ส่งมาเยอะหรออะไรแบบนั้นแบบว่า
เออเออ
มหัศจรรย์
หรอ
เออ
แล้วใครเป็นคนเช็คให้เราเป็นคนดูเองเลย
หลากหลายรูปแบบ
เคยดูนานมาแล้ว แล้วก็
หลังจาก
ไม่เอาดีกว่ามันหลากหลาย
เออ
เราส่งให้ผู้จัดการเราดู
เกินไป ไม่ให้ดูแล้ว ทุกคนไม่มีใครอยากดูแล้ว ตอนแรกๆก็ตกใจแหละ
เออ
หลังๆก็เออไม่เปิดดีกว่า
แต่เลขสามของเรานี่โกงอายุอยู่นะ
ยังไงคะ
อืม
โกงอายุมากอ่ะ
เออ
อุ้
ก็
อืมจริงๆนี่พูดจริงๆอ่
ยเพราะว่าดูแลสุขภาพดี
เออ
าอ่า เราดูแลยังไงก่อนงานก็หนักงานก็เยอะแล้ว
ดูแล เราก็ต้องมีผู้ช่วยที่ดี จัดสรรเรื่องการนอนเรื่องความเครียดเรื่องการออกกำลังกายอะไรอย่างงี้
เออเออ
เออ
ค่ะ
ปกติเราเรา manage ยังไงเวลายังไงในการในการดูแลความสวยความงามของเราเนี่ยเฟิร์น
จริงๆคนว่าโชคดีที่ทุกวันนี้เราทำงานมันมีกำหนดระยะเวลาเนาะออกกองก็สิบสองชั่วโมงถ้าไม่แบบผิดพลาดจริงๆเราก็จะมีเวลาจัดการว่าโอเคพรุ่งนี้เราทำอันนี้ก่อนนะกองอาจจะนัดสิบเราเริ่มออกกำลังกายตอนเช้าวางแผนทานอาหารอะไรอย่างงี้
คือเฟิร์นจะไม่ขาดการออกกำลังกายเลย
ก็แล้วแต่ช่วงค่ะจริงๆถ้าขาดมากสุดเฟิร์นออกกำลังกายเฟิร์นมีลู่วิ่งที่บ้านอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไม่ได้ลำบากมากนักใช่
อาหารการกินเข้มงวดไหม
เออใช่เออใช่
อาหารการกินก็ถ้าเกิดว่าลำบากมากในการออกกองหนูก็จะเป็นไข่ต้ม
โอ้
เหยาะซอสเอาอยู่ได้ค่ะเป็นคนกินง่าย
ต้องจบเลย
ไข่ต้มจบสามมื้อยังได้เลยค่ะ
เราไม่ถึงขั้นแบบกินกินทุกอย่างไหมหมูกระทะอะไรมันกินบ้างไหม
กินได้หมดค่ะแต่หมูกระทะบางทีออกกองเขาไม่มีให้เราอาจจะขอไข่ต้มแล้วจะได้ความ
อ๋อส้มตรง
พกไป
เมตตาค่ะ
พกไป
ใช่
แต่เหมือนว่าเราดูแลด้านหุ่นอะไรแบบว่าได้แบบ
เออ
ไม่ไม่ได้แค่เปลี่ยนทั้งหน้าตารูปร่างทุกอย่างของเฟิร์นไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก
มันก็มีช่วงขึ้นลงนะคะแต่อาจจะไม่ได้เยอะเพราะว่าหนูก็แบบไม่ได้ใช้ชีวิตแบบหลุดหลุด routine เรามากอะไรอย่างเงี้ย
ยากไหมอะเฟิร์นในการที่แบบดูแลตัวเองให้ได้เป๊ะขนาดนี้
ไม่ยากนะคะ
การ การ
เฟิร์นว่าเฟิร์นสบายสบายกับตัวเองมากกว่าเพราะว่าเฟิร์นรู้สึกว่าเคยที่ผ่านมาตอนเด็กๆมีช่วงที่เครียดมากแล้วก็พอหลุด
อืม
ความแบบเคร่งครัดของตัวเองก็กินเยอะอะไรมากไปน้อยไปก็ไม่ดีเฟิร์นรู้สึกว่าตอนนี้ก็ปล่อยไปตาม ที่มีความสุขด้วยแล้วก็มีวินัยด้วยมันก็เลยไม่ไม่ได้แบบขึ้นลงหนักหนาอะไรมากค่ะ
คำว่าซูเปอร์สตาร์นี่มันทำให้เราจะต้อง
สตาร์ฟตัวเองไว้
โฟกัสเออสตาร์ฟตัวเองไหมโฟกัสตัวเองไว้ตรงนั้น
หนูไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ด้วยแหละค่ะ
อ่ะเธอสวยขนาดนี้ไม่ซูเปอร์สตาร์เรื่องอะไรคะ
หนูรู้สึกว่าไอถ้าเกิดว่าสิ่งที่หนูกังวลจริงๆเป็นวินัยและความ continue ของตัวละครหนูมากกว่า
อ่า
หนูรู้สึกว่าถ้าหนูวิ่งวิ่งอยู่แล้วหนูผอมวิ่งหนีผู้ร้ายอีกทีแล้วหนูอ้วนคนดูจะแบบ <laughs> อ้าวโดดหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเออหนูอาจจะรักอาชีพนักแสดงมากกว่าเลยทำให้เราแบบใส่ใจดูแลตัวเองแต่ว่าไม่ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์อะไร
ไม่เกี่ยวกับว่าความเป็นความเป็น
ใช่
number one ของเราอะไรอย่างนี้
ใช่เคยแล้วตอนเด็กๆแล้ววิ่งวิ่งแล้วอ้วนวิ่งแล้วผอมแล้วดูตัวเองแล้วแบบอ้าวโดดนี่เวลาเขาตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่พูดไปก็กลัวทำไม่ได้อีกเรื่องหน้าอย่าจับผิดนะคะ
โอเค
<laughs> โอเคครับเฟิร์นขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
Welcome to Star Society.